ปีงบประมาณ 2555 ถึง 2556 ปีแห่งการเริ่มต้น มีการคัดเลือกผู้แทนเกษตรกรในพื้นที่เข้ามาทำหน้าที่ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จนได้ตัวแทนเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดตาก ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แม้ว่าสภาจะยังไม่มีอำนาจเต็มในการบริหารงบประมาณและการดำเนินงานขององค์กร แต่ในปีแรกก็ได้เตรียมความพร้อมแก่เครือข่ายสภาเกษตรกรให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ในการจัดตั้งองค์กร เพื่อสร้างรากฐานเครือข่ายที่เข้มแข็ง ในด้านการปฏิบัติงาน สภาได้ร่วมกับสถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงานกรมวิชาการเกษตร และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตาก วิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นครสวรรค์ 3 เพื่อลดต้นทุนการผลิตและพัฒนาการผลิตเชิงการค้า จนปัจจุบัน สหกรณ์นิคมแม่สอดได้ใช้ประโยชน์ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวจัดจำหน่ายให้กับเกษตรกร นอกจากนั้น สภายังได้เสนอแนวทางการพัฒนาและแก้ไขปัญหาภาคเกษตรกรรม ราคาผลผลิตที่ไม่เป็นธรรม ต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น รักษาสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์แม่สอด ไม่ให้ประกอบกิจกรรมที่ไม่เป็นไปตามระเบียบ ติดตาม แจ้งเตือน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังสารปนเปื้อนสินค้าเกษตร รักษาประโยชน์ให้แก่เกษตรกรในการตรวจสอบ และแจ้งให้เพิ่มเติมประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องกำหนดเขตพื้นที่เหมาะสมสำหรับเลี้ยงโคพื้นที่อำเภอวังเจ้า รวมถึงผลักดันการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อุทกภัย พื้นที่ลุ่มน้ำปิง วัง และคลองแม่ระกา ทั้งนี้สภาได้เล็งเห็นความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรด้านหนี้สินและความไม่เป็นธรรม จึงได้เผยแพร่ช่องทางให้ความช่วยเหลือและประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน มีเกษตรกรได้รับความช่วยเหลือแล้วไม่ต่ำกว่า 70 ราย ปี 2557 สภาเกษตรกรจังหวัดตาก เริ่มดำเนินการภายใต้ยุทธศาสตร์และการบริหารงบประมาณของสภาเกษตรกรแห่งชาติ มีการจัดตั้งเครือข่ายระดับตำบล อำเภอ รวมกว่า 120 คน เพื่อเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยงรวบรวมปัญหาและความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ สู่สภาเกษตรกรจังหวัด นำไปวิเคราะห์และประมวลผล จัดทำเป็นแผนพัฒนาเกษตรกรรม เสนอหน่วยงานภาครัฐพิจารณา กำหนดแผนงานโครงการให้เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร รวมถึงแจ้งอุปสรรคปัญหาจากการดำเนินงานโครงการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายภาครัฐ อาทิ รายงานสภาพปัญหาโครงการรับจำนำข้าว เพื่อรักษาสิทธิ์ให้แก่เกษตรกรด้านการประเมินคุณภาพข้าว ระบบการชั่งน้ำหนัก แจ้งหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบ กรณีพบปัญหาการจำหน่ายพันธุ์ข้าวไม่ตรงตามพันธุ์ที่ระบุ นำเสนอประเด็นปัญหาและข้อเสนอการดำเนินมาตรการแทรกแซงตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่เกษตรกร รวมถึงขอจังหวัดเร่งรัดผู้ประกอบการรับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตามโครงการ จ่ายเงินค้างจ่ายให้แก่เกษตรกรโดยเร็ว เครือข่ายสภาเกษตรกร 5 อำเภอฝั่งตะวันตก ร่วมวางแผนการผลิตและกำหนดปฏิทินการจำหน่ายมันสำปะหลัง เข้าโรงงานแม่สอดสตาร์ทจำกัด เพื่อลดผลกระทบการต่อคิวจำหน่ายมันสำปะหลัง ตลอดจนประสานความร่วมมือกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตากพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลัง เครือข่ายผู้แทนเกษตรกรอำเภอพบพระ ผลักดันและร่วมดำเนินการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำ สำหรับการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมและข้อเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตรพื้นที่จังหวัดตากนั้น จากการรวบรวมข้อมูลประเด็นปัญหาและข้อเสนอเกษตรกร ประกอบบริบทพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งกว่า70%เป็นพื้นที่ป่า สภาจึงได้น้อมนำกรอบแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการดูแลพื้นที่ ดูแลคน และพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต ให้คนสามารถอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน สู่การนำร่องพัฒนาอาชีพการปลูกบุก พร้อมกับการปลูกไม้ผลเศรษฐกิจอายุสั้นและระยะยาวควบคู่กันไป เช่น มะละกอ อะโวคาโด ทดแทนการปลูกพืชไร่เชิงเดี่ยว จังหวัดตากได้เล็งเห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนแนวทางดังกล่าว โดยได้สนับสนุนงบประมาณผ่านสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตาก ในการจัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพเกษตร ลดการบุกรุกป่าอย่างยั่งยืน สนับสนุนเมล็ดพันธุ์มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ให้แก่เกษตรกร 60 ราย เป็นเงินจำนวน 100,000 บาท และโครงการปลูกบุกสร้างอาชีพ สร้างจิตสำนึกรักป่า และอยู่ร่วมกับป่าอย่างยั่งยืน อำเภออุ้มผาง งบประมาณ 120,000 บาท โดยให้สภาคัดเลือกกลุ่มเป้าหมายและลงพื้นที่อบรมให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้ในปี 2557 ยังได้มีการคัดเลือกศูนย์เรียนรู้ให้แก่เกษตรกร โดยการจัดตั้งสัมมาชีพต้นแบบจำนวน 2 แห่ง คือ สัมมาชีพต้นแบบด้านการเลี้ยงโคขุน และการลดต้นทุนการผลิตอาหารโคขุน โดยนายเจริญอ่อนแก้ว เกษตรกรผู้เลี้ยงโคขุนตำบลนาโบด อำเภอวังเจ้า ซึ่งได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรจนถึงปัจจุบันไม่ต่ำกว่า 300 ราย และศูนย์เรียนรู้การทำเกษตรผสมผสาน ซึ่งปัจจุบันได้เข้าเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย ปี 2558 สภาเกษตรกรจังหวัดตากได้ต่อยอดด้านการพัฒนาอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ ประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก สนับสนุนงบประมาณจัดประชุมสัมมนาพัฒนาอาชีพเกษตรกร และเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ ประสานหน่วยงานภาคีเครือข่าย ผลักดันให้เกิดการเชื่อมโยงกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อพื้นที่จังหวัดตาก โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตาก จนกระทั่งเกิดเครือข่ายพัฒนาโคเนื้อจังหวัดตาก สนับสนุนการจัดทำโครงการส่งเสริมการสร้างรายได้เกษตรกรจากการเลี้ยงโคเนื้อ และลดต้นทุนการผลิตอาหารโคเนื้อให้แก่กลุ่มเครือข่ายพัฒนาโคเนื้อจังหวัดตาก ได้รับงบประมาณสนับสนุนรวมกว่า 20 ล้านบาท ในการจัดหาพันธุ์โค เวชภัณฑ์ และเครื่องมืออุปกรณ์ สนับสนุนการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพการเลี้ยงโคและฝึกอบรมการจัดทำโป่งเทียม ให้แก่เกษตรกรพื้นที่ตำบลบ้านนา อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ทั้งนี้ได้พิจารณานำแนวคิดเรื่องการส่งเสริมปลูกบุก ขยายผลให้แก่เกษตรกรพื้นที่ 5 อำเภอฝั่งตะวันตก โดยสนับสนุนงบประมาณผ่านสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตาก รวมกว่า 10 ล้านบาท เปิดตลาดบุกให้เป็นพืชเศรษฐกิจ เกษตรกรสามารถรวบรวมจำหน่ายบุกได้เอง จากบุกกิโลกรัมละ 7-8 บาท ณ ปัจจุบันราคาสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ 18-26 บาท สภายังได้ประสานการค้าภายในจังหวัดตาก บูรณาการงานเพื่อพัฒนาศักยภาพการผลิตมันสำปะหลังระบบน้ำหยด พร้อมนำเกษตรกรศึกษาดูงานการแปรรูปมันเส้น นอกจากนั้น สภายังได้จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายเพื่อการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกร เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปสู่การสำรวจหนี้สินของกระทรวงมหาดไทย และจัดตั้งคณะกรรมการประสานการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรระดับจังหวัด และคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบประจำจังหวัด เพื่อเป็นกลไกแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรและประชาชนทั้งประเทศ ทั้งนี้ยังปฏิบัติงานในฐานะผู้แทนเกษตรกรตามคำสั่งแต่งตั้ง ร่วมเป็นคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ คณะทำงานของจังหวัดตาก กระทรวง ทบวง กรม เพื่อสะท้อนปัญหาและความต้องการของเกษตรกรจังหวัดตาก นำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมอย่างต่อเนื่อง ปี 2559 สภาเกษตรกรจังหวัดตาก ได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดตาก สำนักงานบังคับคดีจังหวัดตาก สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการเชิงรุกในการลงพื้นที่ให้คำปรึกษา และรับเรื่องร้องทุกข์ปัญหาหนี้สิน ที่ดินทำกิน สวัสดิการและสิทธิเกษตรกรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตาก สนับสนุนการจัดทำข้อเสนอโครงการของกลุ่มเกษตรกร เพื่อขอรับงบประมาณตามมาตรการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง รวม 17 โครงการ จนได้รับการพิจารณาสนับสนุนงบประมาณจำนวน 3 โครงการ คือ 1. โครงการพัฒนาแหล่งน้ำชุมชนเพื่อการเกษตรตำบลแม่ท้อ งบประมาณ 1,422,000 บาท ผู้รับประโยชน์รวม 100 ครัวเรือน พื้นที่ 1,000 ไร่ 2. โครงการส่งเสริมการผลิตอาหารโคในช่วงฤดูแล้ง ตำบลวังประจบ งบประมาณ 374,000 บาท เกษตรกรผู้รับผลประโยชน์ 67 ราย และ 3. โครงการสร้างโป๊ะเหล็กของชุมชน เพื่อขนถ่ายสินค้าเกษตร และประโยชน์อื่นๆ เพื่อส่วนรวม ราษฎรพื้นที่ตำบลบ้านนาใช้ประโยชน์ สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นอกจากนั้น สภายังได้ลงพื้นที่ส่งเสริม ชี้แจง และให้คำแนะนำในการจัดตั้งองค์กรเกษตรกรรายสินค้าเกษตร เพื่อให้เกิดการรวมกลุ่ม เกิดการเชื่อมโยงกลุ่มเครือข่ายสินค้าเกษตร สร้างอำนาจต่อรองในการจำหน่ายสินค้าเกษตร มีการพัฒนาต่อยอดด้านการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม รวม 9 กลุ่ม เกษตรกร 600 ราย และสนับสนุนการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาศักยภาพตัวแทนกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร เชื่อมโยงเครือข่ายด้านการตลาดสินค้าเกษตร ในส่วนของการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายและข้อเสนอแนวทางเพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคเกษตรกรรม สภาได้นำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในพื้นที่จังหวัดตาก และหน่วยงานระดับกระทรวง อาทิ จัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายการประกันภัยข้าวนาปี เพื่อคุ้มครองเกษตรกร กรณีพื้นที่ประสบภัยพิบัติไม่ได้อยู่ในเขตหมู่บ้าน อำเภอที่จังหวัดประกาศภัยพิบัติ แต่มีความเสียหายจากภัยธรรมชาติจริง ให้ได้รับเงินช่วยเหลือ จัดทำข้อเสนอแนวทางบริหารตลาดมันสำปะหลังเพื่อให้โครงการที่ภาครัฐช่วยเหลือและสนับสนุน เกิดประโยชน์แก่เกษตรกร และเกษตรกรสามารถเข้าถึงโครงการดังกล่าวได้อย่างแท้จริง ข้อเสนอเชิงนโยบายการขับเคลื่อนมาตรการระบบส่งเสริมเกษตรแปลงใหญ่ สำหรับในปี 2559 ได้มีการเชื่อมโยงการทำงานกับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากธกส.ตาก ในการจัดเวทีรับฟังความเห็นข้อเสนอแนวทางการปฏิรูปประเทศด้านการเกษตร จากตัวแทนเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และภาครัฐที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดตาก จัดเวทีสัมมนาภาคเกษตรกรเร่งเดินหน้าสานพลังประชารัฐ สะท้อนปัญหาและข้อเสนอของเกษตรกร เสนอต่อหน่วยงานภาครัฐ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ปี 2560 สภาเกษตรกรจังหวัดตากยังคงให้ความสำคัญในการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ให้คำปรึกษาและรับเรื่องร้องทุกข์ปัญหาหนี้สิน ที่ดินทำกิน สวัสดิการและสิทธิเกษตรกรที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม อำเภอละ1ตำบล ไปพร้อมๆกับการระดมความเห็นเกษตรกรในพื้นที่ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลสภาพปัญหาและความต้องการ จัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อการแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคเกษตรกรรม ผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณา และขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการจากงบพัฒนาจังหวัดตาก กลุ่มจังหวัด ปีงบประมาณ 2562 รวม 4 โครงการ ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมการปลูกพืชพื้นที่สูง โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสินค้าเกษตร ไผ่ ลำไย และโครงการส่งเสริมและพัฒนาองค์กรเกษตรกร เบื้องต้นผ่านการพิจารณาระดับจังหวัดแล้ว สำหรับการติดตามแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรที่สำคัญคือ สภาเกษตรกร 77 จังหวัดทั่วประเทศ ยื่นหนังสือพร้อมกัน ขอขยายระยะเวลาบังคับใช้พระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย ที่กระทบต่อการทำประมง จังหวัดตากกระทบต่อการเลี้ยงปลาในกระชังของเกษตรกร ซึ่งต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ทั้งจังหวัดตากไม่ต่ำกว่า 12 ล้านบาท กรณีชาวสวนลำไยอำเภอวังเจ้าไม่ได้รับชำระเงินจากการขายผลผลิตลำไย ทั้งนี้เกษตรกรรวมตัวเข้าแจ้งความร้องทุกข์ข้อหาฉ้อโกงต่อผู้ประกอบการรับซื้อลำไย ณ ปัจจุบันเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่สรุปสำนวนส่งอัยการเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดี วิเคราะห์ผลกระทบด้านการประกอบอาชีพเกษตรและห่วงโซ่อาหาร กรณีมีการจัดตั้งโรงงานจัดการกากขยะอุตสาหกรรม ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาสำรวจและออกเอกสารสิทธิที่ดินทำกินให้แก่เกษตรกรหมู่ที่ 2 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ติดตามและขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกร องค์กรเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง อาทิ หนี้สินเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยกับบริษัทรับซื้ออ้อย ปัจจุบันได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินไปแล้วกว่า 65 ราย โดยมีอัยการคุ้มครองสิทธิ์เป็นหน่วยงานหลักในการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ให้แก่เกษตรกร หนี้สินเกษตรกรกับสหกรณ์การเกษตร นำเกษตรกรยื่นเรื่องขอรับความช่วยเหลือกองทุนอชก.โดยในปีงบประมาณ 2560 สภาได้นำข้อมูลทะเบียนหนี้สินเกษตรกรเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกในการฟื้นฟูอาชีพและพัฒนาศักยภาพการสร้างรายได้ ภายใต้แผนงานโครงการของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งนี้จังหวัดตากสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาศักยภาพผลิตภัณฑ์สัตว์ปีก ไก่ประดู่หางดำ ให้แก่กลุ่มเกษตรกรรวม 18 กลุ่ม กลุ่มละ 360 คน โดยเป็นการสนับสนุนพันธุ์ไก่ เวชภัณฑ์ และวัสดุอุปกรณ์ ดำเนินการโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดตาก สภาได้รับมอบหมายให้พิจารณากลุ่มเกษตรกรเป้าหมายเข้าร่วมโครงการ 7 กลุ่ม สนับสนุนและส่งเสริมการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการประกอบอาชีพเกษตรกรรมให้แก่ยุวเกษตรกร นักเรียนโรงเรียนนาโบดวิทยาคม ตำบลนาโบด อำเภอวังเจ้า จำนวน 100 ราย สำหรับการบูรณาการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ อาทิ ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางและขนาดย่อม และมหาวิทยาลัยมหิดล ในโครงการพัฒนาผู้ประกอบการรายใหม่ มีเกษตรกรเข้าร่วมรวม 150 คน โครงการพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการศูนย์ยุติธรรมชุมชนจังหวัดตาก ร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตาก และโครงการส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพการเกษตรแบบบูรณาการ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง จัดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตาก ทั้งนี้ สภาเกษตรกรจังหวัดตาก ในฐานะผู้แทนเกษตรกร ได้นำเสนอปัญหาและความต้องการของเกษตรกร สะท้อนไปยังหน่วยงานภาครัฐและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมอย่างจริงจัง ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป